ก็นี้สตาร์บุษ2 กะรัต 5 สตางค์นะครับ2 กะรัต 5ดาวก็สวยนะครับ สตาร์บุษ จะดูตัวจริงดาวเห็นดาวนะครับ ตอนนี้แสงมันจ้านะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยสตาร์บุษ พลอยสตาร์บุษครับ